ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้านะคะ
ตอนเช้าวันนี้หนาวหน่อย
ค่ะวันนี้พบกับช่องไผ่ภาษาน้องเนเปียนะคะ
น้ำไม่ไหลอีกแล้ว
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องเล็กช่องนี้นะคะโอ้เต้น
แม่น้องนีอย่าลืมอัปเดตลงช้างด้วยนะ
เป็นนี้เต้นอีกแล้วบ่มีเพลงใส่
ถึงไหนแล้วโครงการทำบ้าน
โครงการทำบ้าน เพิ่งได้เสา4ต้นเองค่ะอ่ะ ได้กิฟต์มาฝากพี่เน
กิบยัง คนไม่มีแล้วนะ
ติดได้ไหม
มันคนหัวไม่มีเลย
พ่อติดให้พี่เนไม่ได้นะคะ
นะ ฮะ บ่
แม่อยากติดให้หนูจังเลย
เอาไปกินน้ำมาละ
ขนหนูไปไหน ได้กิฟต์มาฝากพี่เนนะคะ ค่ะนะ อัปเดตเรื่องโครงการทำบ้านให้น้องเนนะคะ ตอนนี้เพิ่งได้เสา4ต้นนะคะ เราจะทำ6ต้นใช่ไหมควานยุทธเพราะว่าเผื่อให้แม่เขาด้วยเนาะให้แม่กับป้าสลับกันเข้านะคะ
สองช่องเอ้า
2ช่องนะคะทำบ้านเสา6ต้นนะคะ ตอนนี้เพิ่งได้เสา4ต้นนะคะ ก็ฝาก FC ทุกท่านนะคะ เป็นสะพานบุญให้น้องเนเปียและครอบครัวด้วยนะคะ หรือว่าจะอุดหนุนสินค้าจากช้าง ทางเพจน้องเนเปียได้นะคะ มีแหวนหางช้างนะคะ มีแหวนหางช้าง มี งาช้างกระดูกช้างนะคะ กำไลนะคะ ยุดเอิญหน่อยไหมเนี่ยยุด
ถอยไปแล้วถอยมาถอย
พี่เนแม่อยากติดกิฟให้หนูอ่ะ ติดได้ไหม ค่ะก็ฝาก FC ทุกๆท่านนะคะ เข้าไปชมสินค้าทางเพจของเราได้นะคะ ที่นี่ไม่ติด เพื่อสมทบทุนทำโรงช้างให้น้องเนเปียนะคะ แล้วก็ ฝากให้เป็นสะพานบุญให้ครอบครัวน้องเนเปียด้วยนะคะ ในการทำโรงช้างนะคะ ค่ะวันนี้น้ำไม่ไหลนะคะ อีกแล้วนะคะ ตอนเช้านะคะ ต้องพาเจ้าเนกับ ครอบครัวนะคะ ไปกินน้ำอยู่ที่สระน้ำนะคะ
รอน้ำไม่ไหลหรอก ไม่รู้จะมาตอนไหน
พี่เน พ่อ เจ้าเนไม่ให้ติดเขาไม่ค่อยมีขน
ไม่มีคนติดแล้ว หนีไฟหูไว้นั่น
เน่ นั่น
หนีไฟหูค้างไว้
ได้ปะ
ได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
อย่าไปรุดเด้อ
มันหนีบไม่ได้เนไม่ให้หนีบ เดี๋ยวให้กลับมาเดี๋ยวจะติดให้เขา ไปแล้วคุณ เพิ่นหิวน้ำจ้ะมันก็ออกสายๆแล้วล่ะจ้ะ2 โมงกว่าแล้วน้ำบ่ทันมาเลยจ้ะน้ำประปา ทางโครงการนี่บ่ค่อยไหลบ่อยจ้ะ สิพาไปกินอยู่สระน้ำอีกจ้ะ ควานต้าไปไหนล่ะ ไปแล้วบูปลาไปแล้วพี่ <laughs> ย่านบ่ทันป้า เดี๋ยวเราขี่รถเครื่องตามไป พาเขาเดินเล่นตอนเช้าด้วยค่ะ ออกกำลังกายถือว่าออกกำลังกาย โอ้ผลมันเห่า แลนบูป้าไปแล้วผู้จ้า มาแล้วเจ้าเนมาแล้วค่ะ ใกล้จะถึงสระน้ำแล้วค่ะ เดินไกลนิดนึงนะคะ วันนี้กิโลกว่าๆนะคะ มาแล้วเจ้าเนน้อย โอ้เจ้าเน เห็นน้ำวิ่งเลยค่ะ <laughs> วิ่งเลยนะคะ เจ้าเนเห็นน้ำสงสัยเขาหิวน้ำมากนะคะ มาที่เก่าที่เดิมนะคะ แต่คนละเวลานะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเช้านะคะ เนี่ยพี่เนกินแต่ข้างป้านะคะ ไม่ไปไหนนะคะ กินเสร็จแล้วค่ะกำลังเดินทางกลับกันนะคะ เจ้าเนออกหน้าเพื่อนตลอดเลยนะคะ เหมือนเขาเป็นจ่าฝูงนะคะ จะเดินนำหน้าตลอดนะคะ เจ้าเน กำลังเล่นดินเห็นดินโป่ง อันนี้กำลังผูกป้าเขาอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะแยกพี่เนออกจากป้าเขานะคะ เด็กอะไรติดป้าจังเลย
เปียมามา
พ่อติดให้พี่เนหน่อย
เปียมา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 เห็นมา เปียมา
ไม่ยอมมานะคะ
เปียมา
ได้โซ่แล้ว
หนี ไปอยู่เลยหนีไปเลยนี่
เมื่อกี้ฝากโซ่ไว้กับป้านะคะ เอาหนีบตรงขนได้ไหมพ่อเนี่ย ตรงขนเล็กๆเนี่ย
นี่เลยเอาหนีไปอยู่
ได้ไหม พ่อจะติดกิฟให้นะคะ โอ้ยไม่ยังมองคนว่าหนีบว่าได้นี่ จะมองไม่เห็นน่ะพ่อมันไม่สวยเลย
อยู่มุม
โอ้ยปิดละงางแล้วเอาติดตรงนี้ไหมนี่
เนี่ย ลดแล้ว
ให้พ่อติดให้สวยๆเนี่ย ตรงเนี้ย
จะอยู่บ่ล่ะ คนนี้แต่ว่ามีอยู่ แต่คนไปทางไหนหมด
คือกลับหัวกลับหาง
บ่อยู่บ่อยู่
พ่อถือให้หน่อย
บ่มีหม้องติดเลย
พ่อถือให้หน่อย พ่อถือให้ก่อน พ่อถ่ายดีๆ พี่เนยอย่าเพิ่งไป ให้แม่ติดให้ บ่ให้ติดจ้ะ เอาตรงนี้ก็ได้ เอาเจ็บต่อ
เปียถอยมา
<laughs>
มา
ไป พี่เนยไม่มีขนนะคะ ติดตรงหูได้นะคะ กิฟแม่ซื้อมาตั้งนานแล้วแม่เอามาใช้เองแล้วคิดถึงพี่เนเอามาให้พี่เน
ไปเลยเข้าหลักเลย ไปเดินไป
ไปใส่เอาสิไปใส่เอา สิไปใส่เอา ประมวลผลได้หรือยังในหัวสมองนี่เธอสิไปใส่ เธอประมวลผลได้ยังเธอสิย่างไปใส่ตอนนี้ เพิ่นก็สิว่าอีหยังอยู่หูเพิ่นเนาะเพิ่นมีแบบ
ไปเลยนู่น ไปเลย
ที่เก่าที่เดิมประจำตำแหน่งของเขานะคะ โอ้เพิ่นคือได้กิฟงามแท้ คนบ่มีติดหูเอา <laughs> หยุดเพิ่นว่าหยังอยู่หู
แต่ว่าตำแหน่งยังเกาะ
ค่ะมีหลายท่านนะคะมี FC หลายท่านนะคะถามข่าวเรื่องน้องตุลาเข้ามานะคะเมื่อวานหนูกลับบ้านไปนะคะกลับบ้านไปที่เขาที่ FC ทำโรงช้างให้น้องตุลานะคะ แล้วเผอิญไปเห็น ย่านะคะไปเห็นย่าลานะคะเจ้าของตุลานะคะท่านกลับมาบ้านนะคะเมื่อวาน แล้วก็เลย ถามข่าวว่าตุลาเป็นยังไงบ้าง คุณย่าบอกว่าน้องตุลาสบายดีนะคะสบายดีมากๆเลยค่ะกินอยู่ความเป็นอยู่อะไรอ่ะดีมากๆเลยค่ะน้องอ้วนมากเลยนะคะตอนเนี้ย หนูก็เห็นตามหนูเห็นในกลุ่มคนรักช้างด้วยนะคะเห็นFC หลายท่านนะคะไปถ่ายแล้วน้องก็อ้วนอ้วนมากเลยนะคะแล้วเมื่อวานก็ถามคุณย่าคุณย่าก็บอกว่าน้องอ้วนค่ะ
ถ้ามีโอกาสจะแวะไปเยี่ยมอยู่
ค่ะมีโอกาสจะแวะไปหาน้องนะคะมันก็ไกลเนาะจากสุรินทร์ไปฉะเชิงเทราเนาะไกลมากด้วยเดี๋ยวจะมีโอกาสจะไปหาน้องเขาอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเก็บวิดีโอน่ารักน่ารักมาฝาก
เอา ขา
เพราะคุณย่าบอกว่า FC หลายท่านนะคะเข้าไปหานะคะ เอากล้วยไปให้บ้างนะคะเอากล้วยเอาอ้อยไปให้นะคะ ไปดูน้องนะคะไปเยอะมากคุณย่าบอก FC ของน้องตุลาไปเยอะมากเลยค่ะก็มีหลายท่านนะคะซื้อของไปฝากนะคะ คุณย่าไม่มีหม้อหุงข้าว FC ก็ซื้อไปฝากนะ <laughs> คุณย่าพูดให้ฟังนะคะหม้ออะไรนะหม้อนึ่งปลาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละย่าก็พูดให้ฟังนะคะ
เอา
FC ก็ซื้อไปฝากนะคะเพราะว่าคุณย่าไปก็ไม่มีอะไรไปได้แต่ข้าวสารไปนะคะไม่รู้ว่าได้หม้อไปด้วยหรือเปล่าได้พวกแก๊สพวกอะไรไปแต่ไม่เห็นหม้อเนาะวันนั้น คุณย่าก็ คุณย่าก็พูดให้ฟังว่า FC ก็ซื้อหม้อมาให้นะคะ ซื้ออาหารนะคะบางท่านก็ซื้อกุ้งไปฝากบางท่านก็ซื้อปลาไปฝากนะคะ
แค่นั้นมีแต่บอกกุ้ง
บางท่านก็เอากล้วยไปฝากตั้ง 30-40 เครือนะคะ คุณย่าบอกว่าโอ้ FC ใจดีมากเลยค่ะที่นู่นก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะคุณย่าบอกว่าอยู่สบายดีค่ะ ทั้งช้างทั้งคนนะคะที่อยู่ ก็ดีนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะใครที่ถามเข้ามาน้องอยู่สุขสบายดีนะคะ
อ้าวลุยเลย
ภารกิจควานยุทธเสร็จแล้วเหลือแต่ไปหาพ่อผู้ชายนะคะเช้านี้ ค่ะก็อย่าลืมนะคะฝากโครงการสร้างบ้านให้น้องเนเปียด้วยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะได้ แต่เรายังไม่ได้ซื้อเสาเนาะ ไปดูคะแนนแล้วได้ 14,000 คะแนนไหม ใช่ไหม ควานยุทธน่ะเป็นคนดูไม่ใช่หรอ
บ่ได้ หนึ่งสี่นี่
14,000 คะแนนเนาะเพิ่งได้เสาแค่4ต้นเนาะ จะทำเสา6ต้นนะคะ
นี่ไงมิ้วต้องเอาเปียซื้อเสามาไว้ก่อนแม่นบ่
ต้อง จะเอาเสา6ต้นนะคะเหลือเสา2ต้นนะคะก็หลังคาแล้วก็เหล็กนะคะ ก็เหลือเยอะอยู่ค่ะตอนนี้เพิ่งได้เสา4ต้นนะคะ ก็ฝาก FC ทุกๆท่านนะคะช่วยมาเป็นสะพานบุญให้ครอบครัวน้องเนเปียด้วยนะคะในการสร้างบ้านนะคะ ก็อยากเสร็จก่อนหน้าฝนที่จะมาถึงเนี่ยนะคะเพราะว่าพี่เนไม่มีบ้านอยู่นะคะป่าหายหมดแล้วค่ะเนี่ยค่ะที่เคยอยู่ แถบนั้นก็เป็นของครอบครัวอื่นที่เขาแบ่งให้เราก็ไม่สามารถที่จะไปอยู่ได้นะคะ
เปีย
ก็เลยจะเอาไว้ที่บ้านตัวเองนะคะที่บ้านตัวเองก็ยังไม่มีโรงช้างอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้น้องเขามีแล้วนะคะจะได้ไม่เปียกฝน นะคะ ออกจากหน้าร้อนแล้วก็จะเข้าหน้าฝนเนาะเดี๋ยวก็มีพายุโซนร้อนเข้ามาอีกนะคะ ก็อย่าลืมเป็นสะพานบุญให้น้องเนด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากอุดหนุนสินค้าจากช้างนะคะ ก็มีนะคะของดีของมงคลนะคะไม่ว่าจะเป็นตะกรุดรกช้างนะคะ พี่เนจะเดินมาทำไมแล้วทำไมหนูไม่ไปกินล่ะหนูจะเอาอะไร
เราเดินหนีบ่ได้เดินหนี
หนูจะเอาอะไร
เดินหนีจะเดินตาม
ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดจากช้างนะคะ ยุดเอาออกหน่อย
นี่เปีย
เขาเป็นอะไร
โอ้ย
จะมาให้แม่เกาให้นะแม่ไม่มีมือเกานะเนี่ย มีหางช้างมีกำไลช้างนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ฝาก FC ทุกๆท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพายภูไซน้องเนเปียด้วยนะคะพี่เน
สวัสดีจ้าแล้วสวัสดีจ้าแล้วสวัสดีจ้าด้วยเสียง
สวัสดี FC ก่อนเร็วจ้าสวยก่อนลูก เสียงอยู่ไหน
เสียงด้วยเสียงดีย่อ เสียง เสียง
ขาไขว้กันอยู่นะคะแต่ไม่มีเสียงกัดปากไว้ทำไม
เสียงแล้ว เอาไหมเสียงก่อนมาสูงมามาสูงมา
<laughs>
ดีเสียง
เสียงออกยัง
เสียง เสียง เสียง
<laughs> เขากัดปากไว้
เสียงแล้ว บ่มีเสียงเลยมือมีเสียง
โอ้ยไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ